โอ้ยโอ้ยโอ้ย อยากแจ้งเช็ดเก้าศูนย์สวัสดีพี่เพื่อนเพื่อนนะคะ ตอนนี้ก็พี่ขาวผูกเองเลยรุนอ่าที่เขารุนตรงนี้ให้แล้วนะคะรุนเพื่อจะแบบว่าใบมีดมันไอ้นี่ลงไปมันมันฝังดินมาไง แล้วก็น้าคนขับจะขึ้นบนรถแล้วแกบอกผมลงยากแล้วพี่ขาวบอกทำให้หมดเลยดู โชคดีพี่ขาวอยู่ใกล้ๆ ถ้าอยู่ไกลก็ลำบากนิดนึง ไม่นิดแหละลำบากเยอะแหละแต่ว่ารถที่นี่ต่างก็ มีแถวบ้านก็มีแต่ว่านั่นแหละมันก็ติดงานติดภารกิจของเขามันก็ลำบาก เราไปเรียกเขาก็ สุ่มๆโทรหาพี่ขาวก่อนคนแรก <laughs> คนแรกที่นึกถึง แกก็ดีดน่ารักมากมาให้ รถเองนะคะเจ้าของรถ ตากล้องหนีกันอันตรายไม่ใช่อะไรนะคะสำหรับคนที่เขาไอเนี่ยโซ่เซอร์เวลาจะวินต้นไม้ลากตรงเนี้ยเราห่างๆระยะดีที่สุดมันอันตรายเผื่อมันขาดมันอะไรเงี้ย ปลอดภัยที่สุดอย่าเข้าใกล้เด็ดขาด ส้มซ่าลากมา เออออกแล้ว เออโอ้ยยะ อะไรหลุดเลย
ไม่พื้นเลย อ่าเร็ว
เกิดอะไรขึ้น อะไรหลุดพี่ขาว
ครับ
โซ่ขาดเหรอคะ โอ้เหลือจะเชื่อโซ่ขาดเลย ตกใจหมดนึกว่ารถพี่ขาวไปไหน
มาเร็วแต่ว่านะ
คนข้ามาแล้ว
มันไม่ยกไม่ขึ้นนั่น
ไม่ไม่ยกไม่ขึ้นด้วยเหรอ เดี๋ยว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 เสร็จนี่ค่ะกลับพากลับบ้านนะ เบายักษ์เกิดอาการอะไรขึ้นมาอีกเหรอ
ข้าวผมต้องยกขึ้นเลยไหมอ่ะ
จะ สุดแล้ว
โอ้มันยกขึ้นเลยไหม มันไม่ขึ้นใช่ไหม เออ
อ๋อไม่สุด
ข้าวหวา
เนี่ยค่ะพูดไม่ทันขาดคำโซ่ขาดขาด
เนี่ยนั่นเลยมันพลาด เนี่ยเอ๊ะอะไรไม่ได้
ไม่เป็นไรเอารถออกก่อนค่อยว่ากัน สายมันขาดแกบอก นั่นมากแรง หลายเรื่องออกงานวันแรก <laughs> เบายักษ์ทำลิส มันโทษไม่ได้ค่ะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอแหละกับการทำงานทำการนะเราไม่แน่ใจมันติดอะไรมั่งอะไรมั่งมันจะเกิดเป็นเป็นไปได้ทั้งเพแหละ อันนี้จะว่านะคนขับประมาทไหมก็มีส่วนเหมือนกันนะเพราะว่าแกดันมาแล้วแกไม่ได้ลงมาดูก่อนเลยว่ามันสูงไม่สูง ไอตัวล็อกของหางมันก็ คือพอดีมันมันมัน มันหลวม มันนี่นิดนึง แก้หลายทีแก้ไม่ตกเวลาเดินที่แข็งแบบนั้นแหละไม่ใช่ไม่แก้นะแต่ถ้าเกิดตัดที่ปกติมันก็ไม่มีปัญหาอะค่ะพอมันแข็งพวกมันเหมือนกับแบบ มันล็อกมันน็อตมันในเนี่ยค่ะมันขยับ แข็งมากๆมันก็นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตะกล้องมีห่างๆไว้ ปลอดภัยปลอดภัย ใจหายหมดนึกว่ารถเขาเป็นอะไรกลัวแต่เขามัดที่แขน แขนของอ่าเครื่องตัดหญ้าไม่น่าเป็นไรเลยกลัวว่ารถเขาเป็นอะไรไม่จ่ายตังค่ารถเขาหรอ แต่อันนี้พี่ขาวมีน้ำใจนะกลัวเหมือนกันเนี่ยรถ มันขยับแล้วนะตะเกียเฮ้ย เนี่ยโซ่มันเส้นเล็กเกินไปไหม ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ใบมีดมันฟันด้วยแหละ ออกแล้วแต่ ฮะ ใบมีดยกไม่ขึ้นสายมันขาด เป็นจริงมันขยับนะ ใช้เวลาอยู่นะเนี่ย
ต้องดันลบลังเนี่ยที่นี่ รอลั่งมันเคยทีนี้นี่มันตัด ดันลบลังกันที่เดิมไง ครับครับเดี๋ยวเรา
นั้นหลบหลังสักนิดก่อน เขาว่ากันนะคะนี่ก็ฟังจากเขามาอีกที หลายเรื่อง
เนี่ยโคนมันอยู่นี่ โคน ดันลบเวลบลังหรือว่า
แล้ว หลายเรื่อง โชคดีนะเป็นพี่ขาวพี่ขาวแกใจเย็น แกเป็นคนใจเย็น อยู่ในป่าในดงเราก็บังหมด ยักษ์ชนยักษ์ แกก็ช่วยสุดๆเลย ใบมีดมันปาดค่ะ สายมัน น่าจะขาดและ หลายเรื่องไม่เป็นไร จะลุยช่วยกัน ดูดินนิดนึง เพราะมันปักนะคะมันก็เลยไม่ค่อยมา เลื่อน อ้าว เยี่ยมเลยพ่อ สองคันค่ะตะกี้ยักษ์ชนยักษ์ น่ารักมากพี่ขาว นี่ไงขึ้นแล้ว นี่ไงขึ้นแล้ว หายพออยู่แต่สายไม่ต้องถอยขึ้นไปอีกแล้วนะนะ นี่ต้นงานเชือก ไปไหนเรา ต้นนี่ บ้าพลังขึ้นมาอ่ะโอเคค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่คอยกดติดตามนะขอบคุณคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะแล้วค่ะขอบคุณนี่เลยพี่ขาวกับเจ้าส้มซ่าน่ารักมากของสามมาช่วย น่ารักจริงๆเลยขอบคุณมากๆโอเคค่ะตอนนี้ก็ลอยแต่ขอบคุณพี่ขาวอ่ะ นวด นะอย่าไปนู่นละลงไปทางไปแล้วเดี๋ยว ขอบคุณคลิปหน้าค่ะ